โอเค วันนี้แบงก์ก็จะมาแต่งหน้าให้ดูนะ เอาแบบเป็นเทรนที่แบบแต่งเองแบบมีตาตกๆตรงนี้เกาหลี ความรู้ของแบงก์ก็ไม่ได้มากนะ คือแบบ ศึกษาตาม YouTube มาแล้วก็ลองหัดดูแล้วก็ลองแต่งดู อ่า ตัวแรกที่แบงก์จะใช้คือ ซี ซี ทาหน้ารองพื้น หน้าแบงค์ไม่ได้ขาวนะจริงๆ ไม่ได้ใสอย่างนี้ด้วยดูใกล้ๆ เห็นไหมมีกระเต็มเลย แต่ที่ขาวรู้ไหม เคล็ดลับถ้าใครอยากถ่ายรูปขาวหรือว่า ถ่ายวิดีโอขาวอย่างเงี้ย เคล็ดลับได้ให้ดู หลอดไฟจ้า เอาหลอดไฟนีออนมาติดเลยข้างบน รับรองขาวใส เนียนกริบ โอเค นอกเรื่อง อ่า เริ่มแต่สีสี โอเค เห็นไหม ตัวนี้เป็นสีสีทาหน้านะ กันแดด ห้าสิบ เท่า เอส พี เอฟ ห้าสิบ บวก พี เอ บวก อันนี้ใกล้จะหมดแล้ว <laughs> สั่งมาใหม่ โอเค ทีนี้เรามาเกลี่ยรองพื้นให้ทั่ว หน้ากัน โอเค หลังจากเกลี่ยหน้าเสร็จแล้วทาคอเสร็จแล้วนะจ๊ะ แล้วก็ ต่อไปเป็น ซี ซี Body จะบอกว่ามันก็คล้ายๆครีมพอกทั่วไปที่เป็น บี บี เหนียวเหนอะหนะ บอกเลย แบงค์จะไม่ค่อยใช้ตัวนี้ไปโรงเรียนเท่าไหร่ เพราะว่า มันจะเหนียวและอีกอย่างหนึ่งคือ มันเกลี่ยยาก จะใช้แค่ เวลาถ่ายรูปหรือว่าออกงานอะไรอย่างเงี้ย ไปเดิน กิจกรรมโรงเรียนดู อยากขาวว่าแขนอยากขาวมากเลย ทีนี้ มาทากันมันหมดแล้วอะ โอเค เกลี่ยยากมากเพราะขนแบงก์ก็เยอะ โอเค ทาข้างซ้ายเสร็จแล้ว เอาแค่นี้ก็พอ เยอะกว่านี้ก็จะเหนียวเกินไป ทีนี้เรามาทาข้างขวาต่อนะคะ เยอะๆหน่อย เกลียดขนตัวเองมากเยอะมาก สำหรับคนที่เข้ามาถามในเฟซว่า ตัว ซี ซี Body ขายยังไง ไปซื้อยังไงอย่างนี้ จะบอกว่า บี บี ตัวไหนก็ได้ จริงๆ ใช้ได้หมด เกลี่ยให้มันทั่วเพราะเนี่ยมันเหนียว ถ้าไม่ทั่วก็แนะนำเป็นโลชั่น เอาโลชั่นผสม ทาโลชั่นผสมเข้าไป จะได้ ลดความหนืดของครีม โอเค ทาครีมเสร็จแล้ว <laughs> ก็เหมือนเดิม ก็พอเนียนๆขึ้น ต่อไปมีคนมาเข้ามาถามมากว่าใช้แป้งตัวไหน จะบอกว่าเป็นแป้งตัวนี้ แป้งฝุ่นนาทิพย์ราคาถูกมากเลยนะ เต็มกระปุกเนี่ยห้าสิบเก้าบาท ใช้ได้ประมาณ สี่ สามถึงสี่เดือนเลยแหละ คุ้มเวอร์ ยังไม่เคยไม่ค่อยใช้แป้งพับ ใช้ได้แป้งฝุ่น สำหรับคนที่ใช้ ซี ซี ทาหน้าแล้วเกลี่ยหน้าไม่เกลี้ยง เพราะว่าคุณไม่ได้ทาครีมบำรุงนะ ถ้าแบบทาครีมบำรุงอะไรอย่างเงี้ย จะเกลี่ยหน้าเกลี้ยงมาก เพราะว่าเนี่ย มาส่องกระจกดีๆแบบโอ้ยเกลี่ยหน้ายากมาก เพราะว่าครีมหมด กำลังมาพอดี คืนนี้ได้ใช้พอดี โอเค พอเนียนแล้วก็เกลี่ยเกลี่ยหน่อยก็แล้วกัน ใครอยากเพิ่มเลเวลความขาวก็ ใส่ไปอีก ให้มันขาวไปเลย หลังจากที่ทาเสร็จแล้ว หน้าซีดเหมือนศพไม่มี จมูกจมูก